ทีนี้ประเด็นเรื่องนี้ถามว่า จุดอ่อนมันเกิดอะไรนะครับผมคิดว่ามันมีจุดอ่อนอย่างน้อย2ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือ การสร้าง currency เนี่ยมันโดยปกติมันทำไม่ได้มันเป็นหน้าที่ของธนาคารกลาง
อืม
หรือคือธนาคารแห่งประเทศไทยที่ทำเพราะเขาเป็นหน้าที่ในการดูแลมันจะผูกโยงกับความเชื่อมั่นด้วย
ค่ะ
ถ้าเราไปออกเหรียญใหม่ออกมาเองเช่นกระทรวงการคลังอยากจะออกเนี้ยมันก็คล้ายๆกับเงินดิจิตอลที่มันจะเกิดหมุนถามว่าถ้าออกมามันหมุนได้ไหมมันได้แต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงในเรื่องอื่นนะครับเรื่องของ
ค่ะ
เสถียรภาพนะครับเรื่องของความเชื่อมั่นว่าปกติแต่ละประเทศเขาก็จะมีเงินแค่สกุลเดียว
อืม
งั้นในแง่นี้เนี่ย <coughs> มันเลยเป็นไปในทางปฏิบัติได้ยาก
อืม
ที่เราจะยอมให้มันมีหน่วยงานอื่นๆออกมา ออกเหรียญออกมาแข่งนะเหมือนมีสกุลเงินออกมาแข่งอีกอันหนึ่งนะครับ
อืม
ทีนี้ถ้าถามว่าแล้วถ้าอย่างนั้น ทำคล้ายๆกันแต่ว่าให้ธนาคารประเทศไทย นะเป็นคนทำได้ไหมคำตอบก็คือทำได้เพราะตอนนี้ธนาคารประเทศไทยก็ทำอยู่เขาเรียกว่า
อืม
Central Bank Digital Currency ตัวนี้มีการ ทดลองแล้วผมเข้าใจมีการทำ Pilot Study แล้วเพราะฉะนั้นถามว่ามันอยู่ใน pipeline ของแบงก์ชาติที่จะดันอยู่แล้ว ซึ่งถ้าทำอันนี้ออกมาเนี่ย มันเกิดขึ้นได้ง่ายแต่ว่าผลกระทบมันก็ยังไม่ได้เกิดการหมุนเวียนอะไรมากมายนักนะครับ
อืม
เพราะถามว่าโดยลักษณะมันก็จะคล้ายกับเงินพร้อมเพย์ ก็คือถ้าทำเองเลยเนี่ยผมคิดว่าเป็นไปได้ยากเพราะมันผิดกฎหมาย
เขาจะไปบังคับให้ธนาคารแห่งประเทศไทยมาทำตามที่เขาต้องการได้ไหมคะเพราะว่าในแง่ของรัฐบาลเองเนี่ยเขา
อันนี้ผมคิดว่าไปได้ยากนะมันเป็นเรื่องของกฎหมาย
ค่ะ
ผมคิดว่ามันต้องไปดูว่าเขาจะแก้กฎหมายแต่โดยทั่วไปผมบอกเลยว่าโดยหลักการนะครับมันไม่มีที่ไหนหรอกที่จะทำในลักษณะนี้อย่างที่บอกที่ผมเห็นอย่างเช่นตัว
อืม
เอลซัลวาดอร์ใช่ไหมครับที่ทำอยู่ประเทศเดียวแล้วมันก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จมาก
ค่ะ อืม แล้วก็เห็นด้วยไหมคะว่าที่คุณกิตติรัตน์พูดว่าทุนสำรองสูงเนี่ยมันฉุดเศรษฐกิจประเทศ
ผมว่าไม่เกี่ยวกันครับเพราะว่าเราส่งออกได้เยอะ
อืม
ทุนสำรองมันจะไปล้อกับภาคส่งออกถ้าภาคส่งออกเราดี คือทุนสำรองมันใช้ตอนที่เงินไงฮะถ้าเราส่งออกได้มากอย่างเงี้ยครับมันก็มีเงินเหลือ มันก็กลายเป็นทุนสำรองไว้รอเรียกร้องแต่ว่า
อืม
ประเด็นคือ มันมีเยอะไม่ได้เป็นข้อเสีย
อืม
มากเท่านั้นนะฮะแล้วมันก็ไม่ควรจะเอามายุ่งกับเศรษฐกิจจริงตอนนี้โจทย์มันคือเศรษฐกิจจริงมันไม่ใช่เรื่องของพลวัตเงินอะไรเนี่ย
อืม
ครับ
ทีนี้ถ้ามันเอาทุกอย่างมาปะปนกันความเสี่ยงและอันตรายเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เหมือนเกาไม่ถูกที่คันนะครับท้ายสุดปัญหาก็ไม่ถูกแก้ไขและอาจจะเกิดปัญหาครับ
อืม อืม ตัวสภาพคล่องถ้าดันโดยสร้างสกุลเงินอื่นเพิ่มความเสี่ยงทางด้านการเงินเป็นยังไงคะ
ไม่ดีครับผมว่าถ้าสร้างมาเลยจะเกิดความสับสนนะครับแล้วก็ มันทำให้ความน่าเชื่อถือในสกุลเงินบาทก็แย่ลงจริงๆมันไม่ควรแทรกแซง
อืม
นะครับต้องระวังมากถ้าแทรกแซงมากอาจจะเสี่ยงเกิดเงินเฟ้อหรือค่าเงินอ่อนมากจนเกินไปได้ซึ่งมันจะไม่เป็นผลดี ครับ
ไอ้ที่วางเป้าหมายว่าถ้าทำแบบนี้จะได้โต 4-5% ก็น่าจะไปไม่ถึงเป้าหมายนั้นด้วย
ไม่น่าจะนะครับเพราะว่าเติบโตเต็มที่ถ้าผมคิดว่าถ้ารัฐบาลนี้ทำได้เกินเช่น 3 ถึง 3.6 เนี่ยผมถือว่าเก่งมาก
อืม
งั้นจะบอกว่าถ้าโต 4-5% เนี่ยผมคิดว่าถ้าไม่เป็นเรื่องการปรับโครงสร้างนี้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยหรือเป็นไปได้ก็ต้องเป็นการดึงเอาเงินในอนาคตมาใช้นั่นก็หมายความว่าเศรษฐกิจในปีต่อๆไปจะดิ่งลงแย่มากครับ
อืม